ส่งดอกอย่างเดียวสามหมื่นปีที่สองส่งสี่หมื่นเก้าปีที่สามส่งเก้าหมื่น
โอ้โห
คิดตามความเป็นจริงอะในวันนี้นะไม่ใช่วันฟองสบู่แตกตอนนั้นนะ แม้กระทั่งในวันนี้นะคะผ่านไปสิบปีค่าครองชีพสูงขึ้น ส่งบ้านเดือนละเก้าหมื่นส่งได้ไหม
ไม่ไหวแน่นอน
แล้วรับทำบ้าอะไร
รับไป
เพื่อให้หนี้มันจบ
เพื่อให้นี่มันจบคือคิดว่าการที่รับคำที่ท่านศาลท่านบอกมาคิดว่าน่าจะจบแล้วตัวเองแก้ปัญหาได้
อืม
คิดว่าจะหาเงินสามหมื่นห้าหมื่นเก้าหมื่นจ่ายได้
อืม
และแล้ว
ไม่คิดอะไรเลยก็คิดแต่ว่าให้หนี้มันจบแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนที่ไปไปให้ศาลพิพากษาคิดแบบนี้เยอะมากเลยคือยังไงก็ได้มันจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปขอให้จบแล้วไปตายเอาดับนะโดยไม่เอาเครื่องคิดเลขมานั่งคำนวณนะคะเพราะกำลังจะบอกนะคะว่าเกี่ยวกับหนี้สินศาลท่านไม่ได้ตัดสินให้นะคะ ศาลจะให้เราเจรจาไกล่เกลี่ยหลายรอบมาก
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขตรงนี้เป็นการเจรจาระหว่างเรากับธนาคาร
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะแล้ว
แต่เราก็ไม่ได้ฟังอะไรมากมายอีกตอนนั้น
ถูกต้องเราก็โยนทุกอย่างให้ทนายจัดการไม่รับอะไรทั้งสิ้นแม้ว่าทนายเอาอันเนี้ยคุณโจอันนี้ว่ามันหัวไม่คิดทั้งสิ้นเพราะคิดเลขไม่เป็นครับ แล้วเสร็จแล้วปั๊บศาลท่านก็เลยเรียกพี่โจไปที่หน้าบัลลังก์เลยค่ะแล้วก็ถามว่าอันนี้โอเคไหม ทะลึ่งบอกโอเค แล้วศาลท่านยังบอกอีกนะคะว่าพิพากษาแล้วแก้ไม่ได้นะคะ เอาไหมอืม
แต่ตอนนั้นก็เสีย yes ไปแล้วก็รับคำตัดสินไปเรียกพิพากษา
ถูกต้อง แล้วก็ส่งปกติค่ะที่ฉันก็พยายามโค้นคว้าหาเงินส่งเดือนละสามหมื่นส่งไปได้เก้าเดือนบ้านไฟไหม้หมด
บ้านไฟไหม้บ้านที่ส่งมาไฟไหม้หมด บ้านไม่มีประกันเหรอครับ
นั่นสิตอนแรกพี่ก็คิดไม่มีประกันพี่คิดว่าพี่ตายแน่แล้วพี่เห็นซากบ้านปรากฏว่าธนาคารนะคะเขาก็โทรศัพท์มาว่ามันมีประกันคือเงินที่เราส่งไปอ่ะก็จะไปหักประกันทุกปี อันนี้ก็เป็นความรู้ข้อที่สองนะคะคุณผู้ชมค่ะในสัญญาจะระบุนะคะว่าไอ้ประกันเนี่ยใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ ถ้าคุณไปอ่านสัญญาแล้วคุณจะร้องจางเหมือนที่ดิฉันมาอ่านแปดปีให้หลังธนาคารเป็นผู้รับผลประโยชน์
เอาบ้านเราเนี่ยฮะเราเป็นคนส่งบ้านแล้วทำไมถ้าเกิดบ้านไฟไหม้แล้วผลประโยชน์ผู้รับผลประโยชน์กลับเป็นธนาคาร
เพราะเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าหนี้ และสังเกตไหมคะคุณธีรัตน์ว่าเวลาที่เราไปประกันเราเลือกประกันไม่ได้
ก็ต้องเลือกประกันในเครือของแบงก์เขานั่นเอง
ถูกต้องแล้วแล้วธนาคารจะเป็นคนบังคับผิดกฎหมายนะคะ ที่อเมริกาจะมีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้คุ้มครองข้อนี้เลยนะคะว่าห้ามบังคับประกัน คือเอ่อเขาเขาจะมี P อะไร private private เอ่อ private mortgage insurance P พี เอ็ม ไอ
อืม
เอ่อธนาคารจะขอโทษค่ะอเมริกาจะบังคับเลย เพราะว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะประกันอันนี้จะเป็นคน cover ให้กับกับธนาคารซึ่งบ้านเรามีอยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้ในกฎหมายของอเมริกาห้ามธนาคารหัว โดยเอาบริษัทประกันของตัวเองเพราะมันก็ง่ายในการเคลมถูกปะ
ในการในการเคลมง่ายในการที่จะจ่ายเงินเข้ามา
ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
อาจจะไปบวกค่าเบี้ยประกันสูงเราก็ไม่รู้อีก
ถูกต้องครับเพราะเราเลือกไม่ได้มันไม่มีการแข่งขันถูกไหมครับ
อ่า อืม
แล้วธนาคารบ้านเราทำได้ยังไง
ก็กฎหมายเอื้อให้เขาทำไม่มีกฎหมายเขียนเอาไว้
กฎหมายกฎหมายห้ามค่ะ
กฎหมายห้าม
กฎหมายแพ่งของเราห้ามมีการฮั้วค่ะ
อืม แต่มาอาจจะไม่ได้เขียนถึงขั้นว่ามากู้ซื้อบ้านแล้วไปซื้อประกัน
แสดงว่าประชาชนจะต้องทำยังไงครับ
ต้องศึกษาอย่างละเอียดอืม
แล้วเมื่อประชาชนรู้แล้วว่ามันมีกฎหมายห้ามอยู่ธนาคารทำประชาชนต้องไปเพิ่มกฎหมายลูก
ก็ต้องมีการเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
ถูกต้อง
อ่ะกลับมาที่พี่โจก่อนพอได้รู้ว่ามีประกันล้าน
ประกันล้านสอง
แบงก์เอาไปหมดเลยไหมฮะล้าน
หมดเลยค่ะ
อ่ะแล้วทำไงเราต้องส่งส่งซากบ้านต่อไป
ทนายของพี่คนเดิมอะค่ะ <laughs> เขาก็บอกว่า คุณโจทำใจเลยนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีใครได้ แต่ทีนี้ดิฉันก็เป็นพวกดื้อตาใสค่ะคือกำลังจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่าความลำบากเป็นเรื่องดี วิกฤตเป็นเรื่องดีอย่ารังเกียจเขาเพราะวิกฤตที่โจต้องอยู่ท่ามกลางกองซากบ้านมันบังคับให้โจต้องเดินเข้าไปหาธนาคาร แล้วไปขอร้องเขา ขอเขาว่าขอให้ตัดออกมาเถอะ ไปตื้อกี่วันยังไงก็ต้องได้คำว่าไม่ได้ไม่มีเพราะไม่อย่างนั้นเราไม่มีบ้านอยู่
อืม
ใช่ไหมคะก็ได้มาสามแสนจากล้านสอง
แล้วเอามาทำอะไรครับเอามา
ก็เอามาเอามา ทำฝ้าทำผนังคือรื้อทุกอย่างใหม่หมดพอดีเป๊ะสามแสน
อยู่ในบ้านที่ไฟไหม้นั่นนะ
ใช่ค่ะต้องรื้อใหม่หมดทุกห้องเลยค่ะแล้วก็พี่โจก็นั่งกินข้าวกับพื้นไม่มีโต๊ะเป็นเวลาหนึ่งปีไม่มีโซฟาไม่มีโต๊ะกินข้าวก็อยู่ได้
อืม
มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าเวลาเราซื้อบ้านใหม่ตอนที่โจพี่โจกู้ซื้อบ้านนะคะพี่โกพี่โจกู้จริงๆอะสามล้านสามแต่ว่าธนาคารแถมให้อีกเป็นสามล้านเจ็ด
แถมเพราะอะไรเพราะอะไรฮะ
กู้ตกแต่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีมากมายว่าโอ้คุณกู้ซื้อบ้านแล้วเรามีแถมเงินให้อีกไปซื้อตกตกแต่งบ้าน
ถูกต้อง เขาบอกว่าเราเป็น วี ไอ พี แต่ทันทีที่เราผิดนัดเรากลายเป็นอาชญากรค่ะอย่าไปเชื่อค่ะ
นะ
แล้วตอนนั้นคุณธีรัตน์คิดดูสิคะท่านผู้ชมที่ดูทางบ้าน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะงอกขึ้นมาอีกเกือบ สี่แสน เอา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คูณว่าเป็นมันเป็นเงิน เป็นเงินไร้ค่าที่เราจะต้องจ่ายดิฉันทะลึ่งรับทำไม แล้วพอบ้านไฟไหม้พี่โจทำบ้านใหม่ภายในจำนวนเงินแค่
อืม
สามแสนเนี่ยนะคะทำบ้านทำห้องใหม่คือมันก็เหมือนบ้านนะเพราะห้องพี่โจกว้างมากร้อยแปดตาราง นะคะข้างหลังมันเหมือนบ้านชั้นเดียวอะค่ะ แล้วก็นั่งกับพื้นปีหนึ่งทำไมพี่อยู่ได้
อืม
พี่ไม่เห็นจะเป็นต้องตกแต่งเลย
อืมคือบางครั้งเราก็ใช้เงินเกินตัวเหมือนกันอันนี้คือต้องยอมรับตัวเองเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม
พี่ก็เลยโอ้โหหลังจากนั้นตั้งแต่บ้านไฟไหม้พี่พลิกพี่อ่านตำราการเงินทุกอย่างในโลกแล้วเราก็มีอินเทอร์เน็ตช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตเริ่มฮิตแล้ว พี่ก็คีย์ไปที่เว็บ Oprah คีย์ไปที่เว็บของ Bank of America เขาก็จะมีสอน มันก็ทำให้พี่เอะใจว่าแล้วทำไมทีเว็บไซต์ของธนาคารบ้านเราเวลาที่สอนเรื่อง saving หรือการออมมักจะเป็นการเชื้อเชื้อเชิญ
ให้มาใช้บริการ
ถูกต้องซึ่งผิดนะคะมันถือว่าเป็นการไม่ให้ความรู้เพราะพี่ได้ความรู้เรื่องดอกเบี้ยได้ความรู้เรื่อง credit repair ค่ะแปลว่าการซ่อมแซมเครดิตเพราะพี่รู้ว่าพี่เครดิตพี่เสียแล้วเขาก็จะสอน แบงก์ต่างๆเนี่ยค่ะที่ในเว็บไซต์ต่างๆทั่วโลกเขาก็จะสอนวิธีการซ่อมเครดิต
อืม
ถ้าจะต้องมากู้ใหม่แล้วก็เครดิตคุณเสียคุณต้องทำยังไงพี่ก็เลยมองเห็นความแตกต่างพูดง่ายๆเลยนะคะคือความจริงใจ ของธนาคารพาณิชย์บ้านเรา ว่ามันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน
ก็คือไม่ได้ให้ความรู้กับผู้บริโภคหวังที่จะ เอาค่าธรรมเนียมหวังที่จะปล่อยกู้อย่างเดียว
ถูกต้องค่ะแล้วไม่มีการปันคืนให้กับสังคม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าพอพี่โจได้มาปรับปรุงนิสัยการเงินของตัวเองโอ้ชีวิตพี่ดีขึ้นดีขึ้นคือเรียกว่าคนไทยเข้าใจผิดนะคะว่าถ้ามีหนี้เยอะต้องเพิ่มรายได้ถ้าอยากรวยต้องเพิ่มรายได้ผิดค่ะตอนนั้นพี่มีรายได้เท่าไหร่ ถ้าพี่ทำตัวเองเจ๊งกับมือใช่ไหมพี่มีรายได้เกือบสองแสนสบายๆเลยต่อเดือนแล้วในวันที่พี่กัดฟันส่งบ้านหลังจากบ้านไฟไหม้แล้วนะคะกัดฟันส่งบ้านใหม่แล้วแถมพี่เจอดอกปรับอีกนะ
ใช่ อืม
จากที่พี่เงินเงินหนี้มูลหนี้พี่ลดลงเหลือสี่ล้านเจ็ดภายในเวลาไม่ถึงปีอ่ะหนี้พี่เพิ่มเป็นห้าล้าน ห้าล้านเจ็ด
โอ้เพราะดอกเบี้ยขึ้นไป
ถูกต้องดอกเบี้ยขึ้นไปในระหว่างนั้นทั้งทั้งที่เขาได้เงินประกันไปแล้วนะ
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเฉลี่ยเงินประกันที่พี่ไม่ได้ส่งบ้านไป
คือเขาเขามีเงินต้นเงินดอกที่พี่ส่งมาบางส่วน
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็มีเงินประกันล้านสองลบไปสามแสน
สามแสนเหลือเก้าแสน
เลยก็ก็ได้ไปเยอะเลยเหมือนกันนะ
แล้วเขายังมาเป็นดอกปรับพี่เขาไม่เฉลี่ยพี่ไม่ได้ต่อรองกับเขาตอนปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เพราะฉะนั้นบทเรียนของพี่ที่ได้อะไรก็คือว่าเวลาที่เราพิพากษาในศาลไม่ต้องกังวลนะคะทุกคนจะคิดว่าทุกอย่างมันจบแค่คำพิพากษาแก้อะไรไม่ได้อีกแล้วเห็นไหมพี่โจไฟไหม้หลังจากนั้นพี่โจไปปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ได้เห็นปะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
หนี้ที่เป็นคดีแพ่งทุกประเภทแก้ไขสัญญาได้หมด
อืม
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ซึ่งจากนั้นมาพี่โจก็จ่ายสามหมื่นห้าหมื่นเก้าหมื่นมาตลอด
ใช่ค่ะก็พอพอปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เนี่ยเป็นทีมใหม่เขาก็ให้ส่งปีแรกหมื่นหก พี่ก็ส่งหมื่นหกและได้ตอนนั้นพี่เดือนละหมื่นเก้า เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบกำลังตะเกียกตะกายงานก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมีหมื่นเก้าแต่พี่ส่ง
ส่งบ้านได้
ทุกเดือนแล้วกิน
บ้านหลังเดิมของตัวเอง
วันละเดือนละสามพันกินน้ำก๊อกต้มน้ำขวดน้ำขวดที่ซื้อเป็นขวดน้ำเปล่าอะค่ะ ไม่มีตังค์นะ
มันก็ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตเราเหมือนกันแล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าเราอยู่ได้
ได้สบายโดยที่ไม่เป็นไม่ไม่เบี้ยวหนี้ด้วย
อืม
ใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์
คือหลังจากนั้นมาสุขภาพหนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
สุขภาพจิตก็ดีขึ้น
ถูกต้องแต่มันก็มาเจอไอ้นี่อีกครับความโลภของคนครับหลังจากพี่กัดฟันส่งอย่างนี้ปีแรกหมื่นหกส่งสิบสองเดือนไม่มีขาดเลยสักเดือนชีวิตพี่ดีขึ้นมากปีแรกพี่ก็เสือกกระสนช่วงห้าหกเดือนแรกหลังจากห้าหกเดือนแรกรายได้มาจากไหนก็ไม่รู้รายได้มันก็เพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆสภาพพอเราเป็นเรื่องของการบริหารเงินพี่ก็มีหลักวันนี้พี่มีสูตรมาให้ฝากแฟนๆรายการนะคะสูตรการบริหารเงินอย่างมีสุขภาพที่ดีปั๊บพี่ก็เริ่มมีเงินออมพี่ก็เอาเงินต้นไปโปะบ้างอะไรบ้างเครดิตบูโรพี่ก็พ้นสามปีประวัติพี่ก็ดีขึ้นเชื่อไหม ปีปีนี้ปีห้าสามปีห้าศูนย์เขายึดบ้านพี่
ทำไมยึดอย่างนั้นอย่างเมื่อจ่ายจ่ายมาตลอด
เพราะว่าพี่เกินจากคำพิพากษาสามปีว่าไม่มีเงินต้นมาโปะเพราะพี่ยังรีไฟแนนซ์ไม่ได้เพราะพี่ต้องให้เครดิตบูโรพี่พ้นก่อน
อืม
ถูกไหมคะพี่ถึงจะรีไฟแนนซ์ได้ถามว่าสิ่งเหล่านี้ธนาคารเคยบอกพี่ไหมว่าภายในสามปีพี่จะหาเงินไม่ได้เพราะยังไงพี่ก็ติดเครดิตบูโร
ไม่มีใครบอกเพราะว่าวันนั้นพี่ก็คิดว่าพี่เนี่ยจะจ่ายแค่ดอกเบี้ยสามหมื่นห้าหมื่นเก้าหมื่นแล้วก็คิดว่า
ไปกู้ธนาคารใหม่ตอนนั้นไม่มีใครรู้เรื่องเครดิตบูโรค่ะช่วงฟองสบู่แตกใหม่ๆเครดิตบูโรเพิ่งมา
ไป เพื่อมาก่อตั้ง
เพิ่งมาก่อตั้งแล้วก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากข้อมูลเหล่านี้ประชาชนไม่รู้แต่ธนาคารรู้แล้วธนาคารตกลงกับพี่ทำไมในเมื่อรู้ว่าเครดิตบูโรพี่ไม่มีทาง กู้ธนาคารผ่าน
แล้วปีห้าศูนย์ก็ถูกฟ้องที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ยึดเลยนะไม่มีการเจรจาเพราะฉะนั้นที่พี่ส่งมาทั้งหมดทุกเดือนปีแรกหมื่นหกปีที่สองสองหมื่นสี่ปีที่สามสองหมื่นหก
มีแต่ก็มีเอกสารครบถ้วนที่เราทำมา
ถูกต้อง ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นอยู่ดีๆจะยึดก็ยึด
แล้วทำยังไงต่อ
พี่สู้สุดๆตาค่ะพี่สู้ยิบตา
เพราะหลังจากนั้นมาได้ศึกษาข้อมูลมาเต็มที่แล้วอ่า
พี่ไป ถูกต้อง เราไม่ยอมพี่ไปร้องเรียนธนาคารแห่งประเทศไทย พี่ไปสภาทนายความ พี่ไปศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติพี่ไปทุกอย่างที่ไปได้ แล้วก็ไปหาข้อมูลว่าจะสู้ยังไงอะไรยังไงไปโอ้ทำเรื่องทุกประเภทแล้วก็ ทำจดหมาย จนแล้วก็ปีหนึ่งเต็มๆที่ไม่มีไม่มีผล ยังไงก็จะยึดแล้วเขาก็ทำเรื่องแล้ว
แต่ระหว่างนั้นพี่ยังจ่ายอยู่ไหมฮะหรือว่า
จ่ายค่ะจ่ายไปจากคำแนะนำก็คือว่าจ่ายไปอย่าหยุดจนกระทั่งถ้าเรื่องถึงศาลเมื่อไหร่ให้หยุดทันทีเพราะจ่ายไม่มีประโยชน์พี่ก็ไปสืบที่ศาลบ้านพี่อยู่รัชโยธินก็ไปสืบที่ศาลแพ่งรัชดาปรากฏว่าเขาทำเรื่องยึดแล้วเขาส่งเรื่องไปขอยึดแล้วทันทีที่พี่เห็นใบไอ้นั้นส่งเรื่องไม่ไม่บอกเราด้วยนะ ไปส่งเรื่องยึดแล้วปั๊บพี่หยุดส่งทันที ที่หยุดส่งเขาไม่มีประโยชน์ที่จะส่งแต่ทำไมก่อนที่เรื่องถึงศาลเราต้องส่งเพื่อเราจะทำ statement ว่าเราไม่ได้หนีหนี้
อืม
เวลาที่เราจะไปต่อรองเราจะไปร้องเรียนมันจะมีน้ำหนักปรากฏว่าพี่ก็เลยไปทำเรื่องอุทธรณ์คราวนี้พี่ไม่พึ่งทนายแล้วค่ะ พี่เดินไปเองที่ศาลพี่ก็เลยจะบอกกับลูกหนี้ทุกคนที่เป็นแฟนหนังสืออีเมลมาหาพี่ตลอดเลยว่าอย่ากลัวศาล ไม่ต้องมีทนายก็ได้เขามีทนายอาสาเขามีเจ้าหน้าที่เขียนคำร้องให้เราไปบอกเขาเท่านั้นแหละว่าจะต้องทำยังไงพี่ไปเขียนคำร้องเองไปยื่นอุทธรณ์คำร้อง
อืม
ศาลท่านรับ คำร้อง
โอ้
ก็ยึดไม่ได้
ยึดไม่ได้
พอยึดไม่ได้ปั๊บหลังจากนั้นธนาคารเปลี่ยน เอาทีมเก่าโละทิ้งทั้งหมดเป็นทีมใหม่ทันทีที่ทีมใหม่มาได้แค่เดือนเดียวโทรศัพท์เรียกพี่ไปเจรจา
เอ้า
แล้วก็ตกลงกันได้ในราคาหนึ่งล้านเจ็ด
หนึ่งล้านเจ็ดนี่คือค่าอะไรครับที่เหลือที่ต้องจ่าย
ก็คือปิดเลยเขาขอขอแค่ล้านเจ็ด พอล้านเจ็ดในระหว่างนั้นตอนช่วงจำได้ไหมคะที่พี่ย้อนกลับไปว่าช่วงที่พี่ขึ้นศาลครั้งแรกสองปีทนายเคยบอกพี่แล้วว่าให้หาทาง พี่ไม่ฟังพี่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
อ๋อนี่คือนี่คือหาทางถูกไหมฮะนี่คือ
หาทางแต่พอครั้งที่สองพี่เรียนรู้แล้วระหว่างที่เขากำลังยื่นฟ้องพี่และพี่กำลังต่อสู้เป็นเวลาหนึ่งปีเศษพี่ไม่ได้นิ่งนอนใจพี่เก็บเงิน พี่เก็บเงินแล้วเอาเงินต้นไปโปะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจรจาต่อรองกับพี่พี่มีเงินก้อนในใจละ
อืม
เกินกว่านี้ไม่มีละ
อืม
แต่ไอเนี่ยมีเอาเปล่า
อ่า
ปรากฏตกลงกันที่หนึ่งล้านเจ็ดเงินต้นพี่เหลือสองล้านห้ากว่าๆนะคะดอกไม่นับไอ้ดอกปรับสิบปีเขาจะปรับย้อนย้อนหลังสิบปีเลยนะคะไอ้ที่เราส่งมาตรงทั้งหมดนะเขาไม่คิดเขาจะย้อนไปสิบปี
โอ้โห
โอ้เพิ่มขึ้นไปเจ็ดล้านกว่าบาทพี่ต่อได้ล้านเจ็ดอ่ะหนูคิดดูดิ
เจ็ดล้าน อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อพี่ต่อได้ล้านเจ็ดพี่เก็บเงินได้ล้านสี่เพื่อนพี่น่ารักมากเพื่อนร่วมงานพี่ช่วยกันลงขัน เขาไม่ใช่คนรวยหรอกคะเขาคือชนชั้นกลางแบบเราเขาลงขันกันคนละห้าหมื่นแสนหนึ่งจนครบสามแสน พี่ก็ไปโปะ ปลดบ้านหมด
วันนี้บ้านหลังนั้น
เป็นของพี่แล้วเรียบร้อย
เป็น ไม่คิดที่จะผ่อนไปอีกยี่สิบปี
ไม่เลยค่ะพอทันทีที่เรารู้ว่าเราปลดบ้านหมดแล้วเราคิดคำนวณพอตอนหลังเราคำนวณเป็นมันก็คำนวณง่ายๆอะค่ะก็คือว่าผ่อนส่งกี่ปีดอกเบี้ยเท่าไหร่โหพี่ประหยัดดอกเบี้ยไปสามล้าน
เพราะฉะนั้นก็คือนี่คือเป็นการกัดฟันสู้แล้วก็ทำให้ตัวเองปลอดจากหนี้
ถูกต้อง ถูกต้องวิกฤตคือโอกาสพี่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะโจขอยืนยันตรงนี้เลยว่าทุกวิกฤตคือโอกาสทั้งสิ้น
อืม
ถ้าคุณรู้จักบริหารวิกฤตคุณรู้จักบริหารให้มันเป็นประโยชน์กับคุณถ้าไม่เกิดวิกฤตอันนี้ที่พี่มีปัญหาเรื่องคำพิพากษาของศาลพี่พี่ไม่มีปัญหาเรื่องบ้านยึดพี่ก็ต้องส่งต่อไปยี่สิบห้าปีเป็นลูกหนี้ที่ดีของธนาคารถูกไหม
อืม
พี่เจอดอกปีสามล้าน
เอาสาระไปทำอย่างอื่นอีกมากมาย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นในวัน
สู้ว่ากัดฟันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จ่ายไปให้หมด
เราก็กล้าหาญในการต่อรอง
ครับแล้วนี่ก็คือปราศจากหนี้แล้วตอนนี้
ถูกต้องค่ะแต่ว่าในช่วงเวลาปีเศษที่ผ่านมาพี่กัดฟันเก็บตังค์เลยนะคะไม่ฟุ่มเฟือยไม่อะไรแล้วพี่ก็แสนจะมีความสุขไม่เห็นจำเป็นต้องอยู่หรูหรา
ครับ อืม
แล้วเราก็ได้ทรัพย์สมบัติ
ครับ
เป็นของตัวเอง
ครับเราจะพักกันสักครู่นะครับในช่วงต่อไปคุณโจจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าใครมีหนี้จะบริหารหนี้ของคุณได้อย่างไรกันบ้างครับ